ปุ๊บ ติดแล้วครับ อันนี้ครับ แอร์เกียร์บัค แอร์เกียร์บัคสีชมพูหวานแหวว ตะกี้นี่กระโดดใส่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ปลาช่อนกระโดดใส่อยู่ตรงนี้2 ครั้งแต่ไม่โดน กระโดดใส่2 ครั้ง กระโดดปลามสายตาสั้น ปลามสายตาสั้นกระโดดไม่โดนเบ็ด ตัวใหญ่นะ ไซโล ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับแอลเกียร์บัคครับ ติดแล้วครับ เป็นไง แอลเกียร์บัค ลงน้ำแล้วมีปีก นี่ครับแอลเกียร์โอเวอร์เซ็ต ลอกก็เป็นลอกของ แอลเกียร์ครับ กระโดดใส่2 รอบ 3 รอบแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยกระโดดใส่2 รอบ 3 รอบแล้วมาโดน นี่รอบนี้จะ อย่าครับ เดี๋ยวยกขึ้น ยก ไทเกอร์ถอยออก ถอยออก นี่แหละครับ <laughs> แอลเกียร์บักสีชมพู สีชมพูหวานแหวว ถอยออก นี่นะครับ นะจ๊ะ สกิปเปอร์ เนี่ย กิปเปอร์ ไอเกียร์บักสีชมพูครับเนี่ย แอร์เกียร์บักสีชมพู นี่ครับ แอลเกียร์บัก แอลเกียร์บักสีชมพูหวานแหวว โอ้ติดปาก เบ็ดติดปากดวงเดียว ครับ เยี่ยม เรียบร้อยครับ ไซโลครับนี่ ไซโล นี่นะครับ แอลเกียร์บักสีชมพูครับ แอลเกียร์บักสีชมพูหวานแหวว ติดดวงเดียวครับติดปากเบ็ดดวงเดียว เยี่ยม กระโดดใส่2 รอบ 3 รอบแล้วครับแต่ว่า ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ครับ ครับ อันนี้ก็ แอลเกียร์บักครับ แอลเกียร์บักสีชมพู โอเคครับ อันนี้จะปล่อยนะครับอันนี้จะปล่อย อันนี้จะปล่อยนะครับไม่เอา จะปล่อย จะปล่อย จะปล่อยครับตัวนี้ปล่อยครับ ไม่เอาครับไม่เอา ปล่อยครับปล่อย ไปไปไป เรียบร้อยครับ